เปรตแม่ ทางด้านแม่อ้อยที่หลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก
อีกุ้งเอ๊ย กูเป็นห่วงมึงจริงๆเลย
กุ้งก็พยายามตะเกียกตะกายพอเช้ามาคนงานก็เริ่มเข้ามาทำงานในสวนมะม่วงแล้วจากนั้นคนงานก็รีบมาให้ความช่วยเหลือ รีบพากุ้งนั้นไปส่งโรงพยาบาล เมื่อกุ้งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้สองวันเธอนั้นก็คลอดลูกออกมาและลูกของเธอนั้นก็เป็นผู้หญิงโดยที่ไอ้นนท์นั้นผัวของเธอมันได้หายไปจากบ้านพักมันไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ของกุ้ง และตั้งแต่คืนวันที่ฝนตกมานั้นคนที่มาเยี่ยมเยียนกุ้งนั้นก็จะมีแต่เท่าแก่เปลวกับเจ๊แขกเมียของเท่าแก่โดยที่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนั้นเท่าแก่เปลวเป็นคนจ่ายให้จนถึงเวลาที่เธอนั้นต้องกลับบ้าน
กุ้งเอ้ย บ้านเอ็งอยู่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวข้าส่งกลับบ้านให้
ถ้าคืนกูกลับบ้านไป กูก็อายชาวบ้าน อายแม่กูแย่ละสิ ฉัน ฉันไม่มีบ้าน ฉันไม่มีพ่อมีแม่ แล้วผัวมันก็ทิ้งฉันไปแล้ว ฉันขอพักอยู่ที่บ้านในสวนของเถ้าแก่ได้ไหม เดี๋ยวฉันจะทำงานแลกเอาจ้ะ
สภาพเอ็งเป็นแบบนี้จะไปทำงานไหวได้ยังไง แล้วถ้าเอ็งไปทำงานใครมันจะดูลูกเอ็งเล่า
เถ้าแก่ โปรดเมตตาฉันเถอะนะ ค่าแรงฉัน ฉันขอแค่พอมีข้าวกินก็ได้ ขอให้ฉันได้อยู่ที่สวนมะม่วงของเถ้าแก่ต่อเถอะนะ แค่นั้นก็พอแล้วจ้ะ
เอ้ย งั้นเอ็งก็ไปอยู่ที่บ้านข้าก่อน ไปทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ บางช่วงที่เอ็งช่วยหยิบจับทำงานได้ ลูกเอ็งน่ะ เมียข้าก็จะช่วยเลี้ยงดู
ว่าแล้วเท่าแก่เปลวกับเมียก็พากุ้งกับลูกเข้าไปอยู่ที่บ้านของเขา และที่บ้านของเท่าแก่เปลวนั้นเมื่อกุ้งได้เห็นว่าบ้านของเท่าแก่นั้นรวยมากแค่ไหนเธอเองนั้นก็ยิ่งตาโต
หู บ้านเถ้าแก่รวยมาก ฉันอยากรวยแบบนี้บ้างจัง
เมียเท่าแก่พากุ้งไปที่ห้องพักซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆอีกหลังหนึ่ง
กุ้ง เธอพักอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะมาช่วยเธอเลี้ยงลูกบ้าง
ขอบคุณค่ะ
เธอก็เพิ่งคลอดลูกคนแรก มีอะไรก็ถามฉันได้นะ ถึงแม้ว่าฉันจะยังไม่เคยมีลูก แต่ฉันก็เคยพอที่จะเลี้ยงน้องมาบ้างน่ะ
หลังจากนั้นมากุ้งก็ได้พักอยู่ที่นี่ เธอก็ได้แต่ทำงานเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการแลกที่พักและมีอาหารให้กิน แต่นั่นความโชคดีของกุ้งก็ยังไม่หมดไป เพราะว่าเท่าแก่กับเมียนั้นยิ่งเอ็นดูลูกสาวของกุ้งเป็นอย่างมาก เพราะทั้งคู่นั้นไม่เคยมีลูกเป็นของตัวเองมาก่อน ลูกสาวของกุ้งที่ชื่อว่าน้องกุลนั้น เธอน่ารักน่าเอ็นดูเป็นอย่างมาก ทำให้เท่าแก่เปลวและเมียหลงรักหลานมากจนหมดใจ
เออนี่กุ้ง ถ้าข้ากับเมียจะขอลูกสาวเองไปเป็นลูกบุญธรรมนะ เองจะว่ายังไง
เออ ฉันขอขอบคุณเท่าแก่กับเมียมากนะจ๊ะ ที่เมตตาฉันกับลูกน่ะ แต่ลูก ฉันก็รักมันนะ และดูสิ ยิ่งตอนนี้ มันหน้าตาน่าชังมากขนาดนี้เลย
แหมแต่ถ้ากุ้งยกลูกให้พวกข้า น้องคุณก็จะมีอนาคตที่ดี และพวกข้าก็จะให้เงินจำนวนหนึ่งเป็นค่าตั้งท้องนะ เอ็งเอาไหมล่ะ
โห เงินใครก็อยากได้ แต่ถ้ารีบตอบรับ สงสัยจะได้น้อยเกินไป เล่นตัวไปก่อนดีกว่า อย่างน้อย อยู่แบบนี้ไป เราก็ยังสบายอยู่เรื่อยๆ เออ เท่าแก่พูดอย่างนี้ ไม่ได้จะบีบบังคับ หรือไล่ฉันกับลูกไปใช่ไหมจ๊ะ
เอาอย่าไปคิดอย่างนั้นสิ ข้าก็แค่อยากเป็นพ่อแม่แบบจริงจังนะ แล้วก็เห็นว่าถ้าน้องคุณอยู่กับข้า ครอบครัวข้าก็จะมีความพร้อมมากกว่าเอ็ง
วันหนึ่งถ้าเอ็งไปมีผัวใหม่ เอ็งก็ยังมีลูกใหม่ได้
งั้นเอาอย่างนี้ ฉันขอคิดดูก่อนนะคะ
พวกเราไม่รีบหรอก แค่บอกกุ้งไว้เผื่อเป็นแนวทางน่ะ
กุ้งนั้นก็ได้แต่ยิ้มให้เท่าแก่ทั้งคู่ เมื่อกุ้งรู้ทิศรู้ทางความต้องการของเท่าแก่แล้ว เธอก็มีความคิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมามากมาย ว่าแล้วแผนในหัวของกุ้งนั้นก็เริ่มขึ้น
ดูสิอีกุล พ่อมึงก็ทิ้งมึงกับกูไป ปล่อยให้กูต้องเลี้ยงมึงอย่างลำบากอยู่คนเดียว อย่าร้องนะมึง แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่เจอคนใจดี แถมรวยอีกต่างหาก ก่อนที่กูจะได้ไปจากที่นี่ กูก็ต้องกอบโกยไปก่อนแล้วว่า
ว่าแล้วแผนการในหัวของกุ้งก็เริ่มขึ้น ในวันนี้ขณะที่กุ้งกำลังทำความสะอาดเธอก็เห็นว่าในห้องนี้นั้นมีกล่องทองล้ำค่า และข้างในนั้นก็คงจะมีของมีค่ามากมายคนที่เคยจนอย่างกุ้งนั้นจะมีความทะเยอทะยานอยู่มาก และเธอเองก็ขโมยทองของเท่าแก่ไปบ้างแต่ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกเพียงแต่ไม่มีใครรู้จักนิสัยสันดานโดยแท้จริงของเธอเธอรีบขโมยของมีค่าใส่กระเป๋า
นิดนิดหน่อยหน่อยนะเท่าแก่ฉันขอไปตั้งตัวสักหน่อยนะแบ่งๆกันนะอย่างน้อยๆฉันมาอยู่ที่นี่ฉันก็ตั้งใจทำงานให้เท่าแก่กับเมียนะและที่สำคัญฉันก็ยังมีความสุขทางใจให้กับเท่าแก่อีกนั่นก็คือนางกุลนะ
เวลาผ่านไปสองปีน้องกุลก็เริ่มโตขึ้นเดินได้เริ่มพูดจาได้บ้างก็ยิ่งทำให้เท่าแก่ทั้งสองนั้นยิ่งหลงรักน้องกุลเป็นอย่างมากจนเท่าแก่เปลวกับเมียนั้นก็พยายามพูดจาหวานล้อมให้กุ้งนั้นยกน้องกุลให้เป็นลูกบุญธรรมและนั่นก็รวมถึงตัวกุ้งเองก็เริ่มเบื่อการที่จะต้องเป็นคนรับใช้ที่นี่แล้ว แต่นั่นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอจะก้าวขาออกจากบ้านของเท่าแก่ไปได้โดยง่ายนั่นมันก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นมั่นใจว่าทองแท่งที่เธอได้ขโมยมาสะสมไว้มันจะเปิดชีวิตใหม่ให้เธอได้สุขสบายได้มากกว่านี้แต่ทว่าเธอนั้น
ถ้าขายลูกไว้ที่นี่ ลูกก็ต้องสบายแล้วถ้ากูต้องไปลำบากกูก็ต้องไปลำบากอยู่คนเดียวหรือวะมันไม่ยุติธรรมสำหรับคนเป็นแม่อย่างกูเลยวะแต่ถ้ากูเอามันไปด้วยเท่าแก่ก็ต้องคิดถึงมันถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเงิน เราก็แค่กลับมาขอตังค์เท่าแก่ก็ได้สิวะแต่ที่สำคัญถ้ามันโตก็ให้มันหาเลี้ยงกูไปเลยเยี่ยมจริงๆสมองกูเนี่ยแม้ แต่มันน่าเสียดายจริงๆนะถ้ากูมีลูกแฝดก็คงจะสบายกว่านี้อีกกูก็จะมีตัวที่หาเงินได้มากกว่านี้สิวะเหมือนที่แม่อ้อยให้กูออกมาช่วยขายของแม่มันดีจริงๆ
จากคำของกุ้งที่พูดปนกับตัวเองในตอนนี้ นั่นมันทำให้รู้เลยว่าเธอนั้นเป็นแม่แบบไหนต่อไปคนที่จะต้องลำบากก็คงไม่พ้นกับน้องกุลนั่นเอง จากแผนการที่กุ้งได้วางเอาไว้ ทำให้วันนี้เธอนั้นต้องการหยิบฉกฉวยและของมีค่าบางอย่างที่เท่าแก่และเมียไม่น่าจะจับได้ติดไม้ติดมือไปอีก
ขออีกหน่อยนะถือซะว่าให้อีกุลมันน่ะ <laughs> เออกุ้งมีความจำเป็นต้องพาน้องกุลกลับไปหาพ่อของเขานะคะ
เออ ไอ้หนนเนี่ยนะ มันหายหัวไปตั้งนาน ไงวันนี้จะมาตามเอาลูกไปซะละ
ใจเย็นๆนะ ยังไงเขาก็พ่อลูกกัน ถึงฉันกับเถ้าแก่จะรักและเอ็นดูน้องกุลมากแค่ไหน แต่ถ้ากุ้งไม่ยกให้ ฉันก็คงทำอะไรไม่ได้
ฉันเข้าใจค่ะ แต่ฉันก็รักลูกของฉันมากเช่นกัน
ยังไงก็พาน้องกุลมาหาพวกฉันบ้างนะ หรือไปอยู่ที่ไหน ก็ส่งข่าวส่งคราวกันมาบ้าง ฉันกับเถ้าแก่ก็จะไปเยี่ยมหา
เอานี่ ข้าให้น้องกุลนะ เก็บไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฉันและลูกจะไม่มีทางลืมพระคุณของเฒ่าแก่กับเจ๊แขกเลยค่ะ
เมื่อกุ้งกับน้องกุลเดินออกจากบ้านของเท่าแก่ไป
เออ น่าเสียดาย พวกเรารักและเอ็นดูน้องกุลเป็นอย่างมาก เลี้ยงดูปูเสืออย่างดี และนางกุ้งก็ยังจะขโมยของของพวกเราอีก
ที่พวกเราไม่เอาเรื่องกุ้ง ก็เห็นแก่น้องกุลไม่อยากให้ต้องขาดแม่ ทั้งๆที่พวกเราก็ทำได้
หลังจากที่กุ้งได้พาน้องกุลออกมาจากบ้านของเท่าแก่เปลวแล้วนั้น เธอก็หันมาเช่าบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพราะว่าไม่อยากให้เท่าแก่นั้น หาตัวเธอกับลูกได้พบ เมื่อกุ้งมาเช่าบ้านอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง น้องกุลก็ไร้การเหลียวแล ข้าวปลานั้นน้องกุลแทบจะไม่ได้กิน จนเนื้อตัวมอมแมมร่างกายซูบผอม เพราะกุ้งนั้นไม่เคยสนใจลูก วันๆเอาแต่กินแล้วก็นอนใช้เงินที่ได้มาจากเท่าแก่ที่ให้มา วันไหนเงินหมดก็เอาทองไปขาย แล้วเธอก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน และมันก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมา ช่วงไหนที่เงินทองของกุ้งนั้นขัดสน กุ้งก็จะพาน้องกุลไปเยี่ยมที่บ้านเท่าแก่ และขอเงินมาให้กับน้องกุลเท่าแก่นั้นก็ยอมให้ เพราะว่าเห็นแก่หน้าหลาน
เอากุ้ง ทำไมน้องกุลถึงผอมขนาดนี้ล่ะ
ก็ฉันไม่ค่อยมีเงินนั่นแหละจ้ะ
ให้น้องกุลอยู่กับฉันไหม
ไม่ได้สิ ฉันก็คิดถึงลูกฉันแย่เลย ไอ้เฒ่าแก่หน้าโง่เอ้ย ขอเงินแค่เนี้ยก็ให้ง่ายๆ อีกุลเอ้ย กูมีมึงเป็นลูกเนี่ย กูโชคดีเหลือเกิน แต่ถ้าจะให้โชคดีกว่านี้ เวลากูไปเล่นหวยเล่นไพ่ก็ให้กูได้เงินเยอะๆหน่อยสิวะ
ตั้งแต่ตอนนั้นน้องกุลอายุได้ห้าขวบ กุ้งก็ให้น้องกุลช่วยทำงานบ้านแทบจะทุกอย่างแทนเธอทั้งหมด บางครั้งเธอก็ให้น้องกุลนั้นอยู่บ้านคนเดียว จนตอนนี้น้องกุลนั้นเธอมีอายุสิบห้าปี
แม่ ตอนนี้หนูก็โตมากแล้ว ทำไมหนูถึงไม่ได้ไปโรงเรียนสักทีละจ๊ะ ก็แม่บอกว่าถ้าโตแล้วหนูจะได้ไปโรงเรียนไง โอ๊ย อีกุล โรงเรียนอะไรไม่ต้องไปต้องหามาแล้ว ไปหาเงินมากินข้าวดีกว่า ไปโรงเรียนก็ไม่ได้เงิน แต่หนูอยากไปนี่นา หนูอยากอ่านออกเขียนได้เหมือนคนอื่นเขานะแม่ ไร้สาระ
พอตอนเย็นน้องกุลจำเป็นต้องหุงข้าว แต่ทว่าข้าวที่จะให้หุงนั้นมันกลับไม่มี น้องกุลจึงหันไปบอกกับแม่
แม่ ข้าวหมดหม้อแล้ว อีกุล ถ้ามึงไม่มีเงิน มึงต้องทำยังไงวะ ไปหาเงินมาจ้ะแม่ แล้วจะต้องไปหามาจากที่ไหน ไปหารับจ้างงาน มึงก็ไปสิวะ มึงจะมาบอกกูทำไม แต่วันนี้ไม่มีงานจ้างนี่จ้ะแม่ งั้นมึงก็เดินไปหาเศษเหรียญที่มันร่วงตามตลาดสิวะอีโง่ ไป ได้มาแล้วก็รีบมาหุงข้าวเลย เดี๋ยวถ้ากูหิว มึงน่ะ มึงจะโดนส้นตีนกูอีก
น้องกุลจึงทำตามที่แม่บอก น้องกุลเธอเดินไปตามที่ต่างๆ เดินหาเก็บเศษเหรียญเพื่อพอที่จะไปซื้อข้าวกินได้บ้าง
นั่นไง เจอแล้ว
ในขณะที่น้องกุลกำลังก้มเก็บเหรียญนั้น ก็มีเท้าข้างหนึ่งเหยียบลงไปทับเหรียญนั่น จนเหรียญนั้นมันจมหายลงไปในดิน เธอจึงรีบเอามือคุ้ยหาเหรียญ
ขอให้เจอนะ ขอให้เจอนะ เย้ เจอแล้ว
อืมอืมมาทำอะไรนางหนู อืม อืมอ้าวนี่ ลุงให้ คุณลุงหน้าโหดในโหมดคิตตี้ ไปแล้ว
น้องกุลนั้นเธอเดินหาเหรียญจนค่ำ และเธอก็มั่นใจว่าเธอนั้นเดินหาจนครบทุกจุดแล้ว เธอจึงเริ่มเดินกลับบ้าน
อีกุล พรุ่งนี้มีงานวัด มึงต้องไปเป็นสาวรำวงนะ หนูไม่ไปได้ไหมแม่ เพราะหนูไม่ชอบเลย มีแต่คนขี้เหล้า มึงต้องไป แต่แม่ให้หนูทำงานอย่างอื่นแทนได้ไหม หนูไม่อยากไปเอามากๆเลย นี่มึงจะเรื่องมากไปถึงไหนวะ กูเลี้ยงมึงมานะ มึงก็ทำงานตอบแทนกูแค่เนี้ย ไม่ได้หรือไง ได้จ้ะ ถ้านี่เป็นการตอบแทนบุญคุณของแม่ หนูก็จะทำนะ
เมื่อเงินไม่มีกุ้งก็บังคับให้น้องกุลไปเป็นสาวลำวงเพราะว่าน้องกุลนั้นมีหน้าตาที่ดีพอถึงตอนเย็นกุ้งก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อเป็นการมารับมาส่งน้องกุลให้มาทำงานเพื่อนำเธอนั้นมาแลกกับเงินกับเจ้าของคณะ
ไปอีกุลงานมึงรออยู่นู่นแล้วเสร็จงานแล้วเดี๋ยวกูมารับมาเฮียจ่ายมา
นี่ ลูกเจยังไม่ได้ทำงานเลยเนาะจะมารีบรับเงินไปได้ยังไง
เฮียจะเอาไหมคนลำวงเนี่ยลูกสาวฉันทั้งสวยทั้งหน้าตาดีแถมอายุก็ยังน้อยเรียกลูกค้าให้เหมาได้แน่นอนไม่งั้นฉันจะเอามันกลับแล้วนะว่าไงเฮีย
ได้ได้จ่ายก็จ่าย
แล้วเธอนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากงานวัดพอเมื่อถึงเวลางานวัดเลิกนานแล้วแม่ก็ยังไม่มารับน้องกุลนั้นเลยตัดสินใจเดินกลับบ้านไประหว่างทางก็เจอกับวัยรุ่นและคนแก่พวกเขาแซวเธอมาบ้างระหว่างทางจนทำให้น้องกุลนั้นก็เกิดความกลัวแต่ก็ต้องฝืนเดินกลับบ้าน
ยังไงล่ะจ๊ะน้องสาว ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ ว้าผี เฮ้ย ผี ไปแล้วเว้ย
แต่พอเมื่อกลับถึงบ้านน้องกุลนั้นกลับไม่เจอแม่เธอนั้นเข้าบ้านไม่ได้จึงต้องนอนตบยุงอยู่หน้าบ้านจนค่อนคืน
แม่ก็คงไปบอลอีกสินะ
เมื่อแม่นั้นกลับมาถึงบ้านกุ้งก็เมาโวยวายเข้ามาอีก
แม่ได้ตังมาไหมโอ้ยเงินอะไรไม่มีเหลือกูจะนอนอย่าพูดมาก
พอเช้ามาน้องกุลก็รีบไปติดเงินที่ร้านค้ารีบซื้อข้าวมาหุงให้แม่ก่อนที่แม่จะตื่นแล้วจากนั้นเธอจึงรีบไปรับจ้างงานต่อวันนี้เธอนั้นมารับจ้างทำสวนผักซึ่งมันก็ไม่ไกลจากบ้านมากนักระหว่างที่ทำไปกุลก็เริ่มคิดอะไรบางอย่างออก
เราควรที่จะต้องเก็บเงินไว้บางส่วนแล้วล่ะ เพื่อเอาเป็นทุนหาอาชีพใหม่ให้แม่แค่บางส่วน
หลังจากที่ความคิดนี้เกิดขึ้นน้องกุลก็โตทั้งความคิดและความสามารถไม่ว่างานอะไรที่ทำแล้วได้เงินเธอนั้นก็ทำทั้งหมดจนเวลาล่วงเลยมาถึงเวลานี้น้องกุลกลายเป็นสาววัยสิบแปด และเธอที่พอจะมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆที่แอบเอามาจากแม่ได้บ้างแต่การที่เธอมาเปิดแผงผักขายนั้น เธอนั้นต้องปิดเป็นความลับแต่ทว่าความลับนี้มันกลับไม่ได้ลำบากสักเท่าไหร่เพราะว่ากุ้งนั้นไม่ได้สนใจกลุนเลยขอให้กุลนั้นมีเงินให้ทุกวันก็พอ แต่มาในระยะหลัง กุ้งสร้างความหนักใจให้กุลเป็นอย่างมากเพราะจากที่กุลนั้นให้เงินแม่วันละสองร้อยบาทนั้น กุ้งเธอนั้นไม่เอาเท่าเดิมอีกแล้วกุ้งนั้นเธอจะเอาห้าร้อยถึงพันบาทนั่นมันทำให้กุลนั้นหาไม่พอ พอกุลนั้นตังไม่พอกุ้งก็เริ่มที่จะทำร้ายร่างกายกุล แล้วก็จบด้วยคำว่า
กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เงินแค่เนี้ยทำไมให้กูไม่ได้ ก็แม่เอาไปเข้าบ่อนน่ะ กูไม่ได้เข้าบ่อนแล้ว แต่กูกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว กูเล่นหวย กูอยากรวย กูอยากมีบ้าน กูอยากมีรถเป็นของตัวเองบ้าง ถ้ากูถูกหวยรางวัลใหญ่ๆก็มีแต่รวยกับรวยนะ เงินที่มึงให้มาเท่านี้ กูไม่พอยาไส้หรอกอีเวน แต่แม่ก็เล่นหวย เล่นพนันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว มันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยล่ะ นี่มึงกล้าสั่งสอนกูหรือ แล้วกูก็ตบเขาให้เลยนี่ หนูไม่คุยกับแม่แล้ว วันนี้ทั้งวัน หนูทำงานได้แค่เนี้ย แม่เอาไปเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ดีกว่าไม่ได้เลย แม่รู้ไหม กว่าหนูจะหาตังค์มาได้เนี่ย เหนื่อยแค่ไหน หนูอยากให้แม่เข้าใจหนูบ้าง เงินที่หนูให้แม่ใช้ ถ้าแม่ไม่เอาไปเข้าบ่อนเล่นหวยกินเหล้า แม่นอนอยู่บ้านเฉยๆ ก็อยู่ได้สบายมาก ถ้าแม่ยังทำตัวอยู่อย่างนี้นะ ถ้าวันหนึ่งหนูป่วยหรือไม่สบาย หนูจะเอาเงินที่ไหนไปให้แม่ใช้ เจ้าหนี้เขาก็จะตามมาทวงแม่ มาทำร้ายแม่ได้นะ นี่มึงพูดอะไร รำคาญว่ะ ไปดีกว่า
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น
อีกุล พรุ่งเนี้ยกูหางานให้มึงไว้แล้วนะ มึงไปทำงานให้กูด้วย งานอะไรล่ะแม่ หนูไม่ทำหรอก หนูก็มีงานที่ต้องทำประจำอยู่แล้ว แม่ไปทำเองเถอะ โห อีกุล งานง่ายๆ เงินดีๆ มึงไปทำให้กูหน่อยเถอะ ขายตัวหรือแม่ มึงจะบ้าเหรอ กูไม่เคยคิดจะขายลูกกินนะ แค่ไปทำความสะอาดให้บ้านไอเฮียเขาน่ะ คนที่มึงเคยไปรับจ้างรำวงนั่นแหละ เขาเห็นว่ามึงไว้ใจได้ เขาก็เลยอยากได้มึงอะ มึงไปให้กูหน่อยนะ ไอเฮียเขาเคยช่วยเหลือกูมา ก็ได้แม่ วันเดียวนะ เออ ขอบใจนะ อีกุลลูกรัก อยากให้แม่พูดเพราะๆกับหนูทุกเวลาเลย วันพรุ่งนี้ก็คงต้องจ้างใครไปขายผักที่แผงให้แล้วล่ะ
วันต่อมากุ้งก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งกุลแบบเดิม
เดี๋ยวเย็นๆแม่มารับนะ เอ้า แม่ ทำไมแม่ไม่อยู่ช่วยหนูล่ะ ปกติกูเคยช่วยมึงทำงานหรือ อีกอย่างเขาจ้างมึงคนเดียว จ่ายค่าแรงมึงก็แค่คนเดียว เอานะ รีบๆทำให้เสร็จ เดี๋ยวตอนเย็นกูมารับไปแล้ว
ส่วนกุลนั้นก็เดินเข้าไปในบ้านโดยที่เธอมีอาการหวาดหวาดเพราะว่ามาคนเดียวแต่อีกอึดใจหนึ่งก็อยากจะเร่งมือทำให้เสร็จกุลเธอเดินเข้าไปในครัวหาอุปกรณ์ที่พอจะมาทำความสะอาดได้
เอามาแล้วเหรอจ๊ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะเฮีย ไหนไม้กวาดคะ หนูจะรีบทำงานให้เสร็จเลยค่ะ
ฮะ ไม้กวาด เอามาทำไมหรือ อ๋ออ๋อใช่ใช่ทำความสะอาดไง งั้นก็เริ่มที่ห้องด้านโน้นก่อนเลยนะ
นี่เฮียล็อกห้องทำไม ฮะ
แม่เฮียขี้เกียจพูดมากแล้วนะ ก็แม่ของหนูน่ะเขาขายหนูให้กับเฮียแล้ว
เฮียอย่ามามั่วนะ แม่ไม่มีทางทำอย่างนั้นเด็ดขาด
แม่ของหนูเขายืมเงินเฮียไปเข้าบ่อนเล่นหวยเล่นไพ่ตั้งเยอะ บอกจะเอาหนูมาใช้หนี้ยังไงเลยเฮียก็เลยยอม จะได้จบจบหมดหนี้หมดสินกันไป
เฮีย ขอได้ไหม เดี๋ยวหนูจะหาเงินมาใช้หนี้ให้เฮียแทนแม่เองนะ เฮียปล่อยหนูไปเถอะ
นี่ถ้าแม่หนูใช้หนี้เฮียได้จริงๆ วันนี้หนูคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก อีกอย่างหนึ่งนะ แม่หนูไม่มีทางใช้หนี้เฮียได้หรอก มามามาเป็นของเฮียซะดีกว่า
อย่าเข้ามานะเฮีย อย่าหาว่าหนูไม่เตือนนะ หนูจะสู้ตาย หนูจะไม่มีทางยอมเท่าหัวงูหรอก นี่หนูอายุเท่าลูกเท่าหลานเฮียเลยนะ เฮียจะมาทำเฮี้ยเฮียแบบนี้ คิดดูใหม่ให้ดีก็ได้นะเฮีย เหนื่อยละเฮีย ยังไงหนูก็สู้เฮียไม่ได้อยู่ดี เฮียจะให้หนูทำอะไร ก็ว่ามาดีกว่า
หนูก็มารับประจำเลยสิ เพื่อล้างหนี้ให้แม่ แค่นั้น
แต่ เรื่องพวกเนี้ยหนูยังไม่เคย เฮียต้องสอนหนูด้วยนะ ได้ไหม และหนูก็อยากจะขอเงินเฮียเพิ่มอีกสักหน่อยจะได้ไหม เพราะว่าหนูจะยอมเป็นของเฮียคนเดียวเลยนะ
ได้สิ จะเอาเท่าไหร่ล่ะ
ขอสักห้าพันบาทได้ไหม แต่เฮียต้องจ่ายมาก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮียเบี้ยวไม่ยอมให้หนูอีก
เฮียยงที่ตาลุกวาวก็ยอมจ่ายง่ายๆพอกุลได้เงินแล้วเธอก็รีบกอดเฮียยงและพูดหวานๆใส่
โห เฮียใจดีจัง หนูจะมีแค่เฮียคนเดียวเลยนะ แต่จะเริ่มยังไงดีล่ะ เฮียสอนหน่อยสิ
ไม่ยากเลย หนูก็แค่ถอด
ในขณะที่เฮียกำลังจะเปลื้องผ้านั้น กุลจึงใช้จังหวะนี้ นั่นมันก็เพราะว่ารูปร่างของคนที่อ้วนถ้ากางเกงคาที่ขานั้นก็จะทรงตัวและลุกขึ้นนั้นยากพอดูแล้วกุลก็เอาไม้กวาดฟาดไปรัวๆ กุลก็รีบหันหลังมาปลดกลอนแล้วรีบวิ่งหนีออกจากบ้านเฮียยงไปด้วยความเร็วจนกุลนั้นวิ่งไปตัดหน้ารถของใครคนหนึ่ง ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ สำหรับตอนต่อไปอดใจรอกันอีกสักนิดนะครับกำลังรีบทำกันเต็มที่และสำหรับท่านที่สนใจสนับสนุนทีมงานจะเลี้ยงค่าข้าวมันไก่สักจานก็สนับสนุนกันมาได้ที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณครับ